ทำงี้มึงไม่กลัวคนเห็นเนาะ
แต่แค่เขาจะมีอะไรกันนะ ทำไมต้องไปแคร์คนอื่นด้วยวะ
มึงไม่กลัวเขารู้หรอว่าเราเป็นอะไรกันอะ เห็นไหม สุดท้ายแล้วมึงก็แคร์แต่ตัวเอง
บางคนถึงแม้จะอยู่ใกล้กัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน
แต่ไม่รู้จะอีกนาน
แต่กลับต้องปฏิเสธแล้วก็หลอกตัวเอง เพียงเพราะแค่เหตุผลที่ตัวเองสร้างมันขึ้นมาเองอะ
พี่ มันต้องเข้าใจกูนะเว้ย กูยังไม่พร้อมที่จะบอกใครและอีกอย่าง กูก็ไม่มั่นใจว่ากูชอบผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
แต่สุดท้ายจุดจบของความรักมันไม่มีใครเดาได้หรอก ว่าจะเป็นยังไง
ผมรู้นะครับว่าพี่มีเรื่องปิดบังผมอยู่ ผมถามพี่จริงๆ พี่ยังเก็บอะไรเอาไว้กันแน่ พี่จะแบกมันไว้คนเดียวทำไม
ความทรงจำครั้งสุดท้ายของคุณเกิดขึ้นที่ไหนครับ แต่สำหรับผม มันเกิดขึ้นที่นี่
แปลกจังเลยนะครับ ที่ความทรงจำครั้งสุดท้ายของเราอะ เกิดขึ้นที่เดียวกันเลย
หากฉัน ไม่ได้ พบเธอ